ตอนนี้กำลังติดตั้ง train segment อยู่ครับตรงจุดนี้ นะครับ จุดด้านหน้าเป็นจุดสุดท้าย หรือจุดสิ้นสุดของการก่อสร้างของบริษัทอิตาเลียนไทยครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชม งานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงโคกกรวด นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่โคกกรวดครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็น สัญญาที่ 3/4 ในช่วงของการก่อสร้าง โคกกรวด-กุดจิกครับ บริษัทที่ดำเนินการตรงจุดนี้คืออิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ บริเวณตรงจุดนี้การก่อสร้างจะเป็นการยกระดับ ทางรถไฟความเร็วสูง ผ่านตัวหน้าสถานีรถไฟโคกกรวด แล้วเสร็จแล้วไปข้ามสะพาน นะฮะทำการยกระดับข้ามสะพานตรงจุดที่ ข้ามสะพานโคกกรวดในจุดตรงนั้นสะพานตรงจุดนี้จะเป็นสะพานที่จะวิ่งตรงสู่ สะพานตรงจุดนี้จะเป็นสะพานที่จะวิ่งตรงสู่ อำเภอขามทะเลสอด่านและด่านขุนทด ครับตรงจุดนี้เองทางรถไฟความเร็วสูง จะต้องยกระดับข้ามสะพานตรงจุดนี้ ตอม่อตรงจุดนี้เป็นจุดทางขึ้น ที่จะไปข้ามสะพานขามทะเลสอครับที่หน้าสถานีรถไฟโคกกรวดครับ ตอนนี้คนงานบริษัทอิตาเลียนไทยกำลังวางโครงการตอม่อครับ วางตอม่ออยู่ นะ ครับตอนนี้เครนกำลังปรับหลุมนะฮะ footing อยู่ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อจะวางฐานรากตอม้อ ครับบริเวณจุดนี้เป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนมากดินอ่อนก็คือถูกน้ำท่วมตลอดครับช่วงนี้ฮะ ช่วงที่ผ่านมากำลังรอ ทำ footing อยู่ครับท่านผู้ชม นะกำลังปรับเท กำลังปรับพื้นดินอยู่ นะเพื่อทำการขุดหลุมและเท footing ส่วนด้านหน้านั่นคือตัวสถานีรถไฟโคกกรวดครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงจุดนี้การก่อสร้างในส่วนของ footing นะฮะ ได้ทำเสร็จไป เยอะแล้วไปจนใกล้จะถึงตัวสะพาน ข้ามทางรถไฟโคกกรวดแล้วครับ ตรงจุดนี้นะฮะยังไม่ได้หล่อตอนบนนะครับแต่ทำฐานรากส่วนล่างไว้เสร็จแล้ว นะครับ ด้านขวามือของท่านนะครับเป็นแผ่นปูนคอยสนับสนุนปูนให้กับทาง บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ที่กำลังก่อสร้าง ทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ตรงจุดนี้ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรงจุดการก่อสร้าง ตรงบริเวณหน้าสถานีรถไฟโคกกรวด ในส่วนของรถไฟทางคู่แล้วครับ ช่วงนี้จะถึงสะพาน จุดข้ามสะพานขามทะเลสอแล้วครับที่จะไปอำเภอขามทะเลสอนะฮะตรงสถานีรถไฟโคกกรวดครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้เป็นตอม่อที่ต้องยกระดับขึ้นมานะฮะ ด้านหน้านั่นนะครับคือสะพาน ที่จะข้ามไปอำเภอขามทะเลสอและด่านขุนทดได้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลัง ก่อสร้างตอม่อเพื่อจะทำการยกระดับข้ามสะพานตรงจุดนี้ไปครับ ครับจากตรงจุดนี้นะครับเราอยู่ใต้สะพานที่จะข้ามไปอำเภอขามทะเลสอ จากตรงจุดนี้เราจะเดินทางต่อ ไปยังตรงนะฮะ จุดสะพานวงแหวนรอบนอกครับท่านผู้ชม นะ จากสถานีรถไฟโคกกรวดไปยังจุดสะพานวงแหวนรอบนอกครับ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งกำลัง ดำเนินการก่อสร้างตอม่ออยู่เหมือนกัน นะ ตรงจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่กำลังจะเริ่มทำการก่อสร้างตอม่อ นะฮะ เพราะจะตักตรงจุดนี้จะวิ่งตรงสู่นะฮะบ้านสลักใด ที่ถนนบายพาสวงแหวนรอบนอกครับ ครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่กำลังก่อสร้างตอม้อนะฮะเพื่อยกระดับข้ามสะพานที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าคือสะพานที่จะไปอำเภอขามทะเลสอครับ เป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างสองจุดฝั่งนู้นและฝั่งนี้ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันคือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ ครับจากตรงจุดนี้เราจะเดินทางต่อครับ จากตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ จากตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะเดินทางต่อไปที่ ถนนวงแหวนรอบนอกนะฮะนครราชสีมาหรือถนนรอบเมืองครับตรงช่วงบ้านสลักใดครับ ยังอยู่ใน การก่อสร้างหรืออยู่ในสัญญาเดิมๆอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงสะพานที่จะข้ามไปอำเภอขามทะเลสอ ดูความคืบหน้าตรงจุดนี้ครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นตรงจุดนี้ นะฮะ วันนี้ผมพาท่านมาชม นะอัปเดตการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง นะ ช่วงสถานีรถไฟโคกกรวด ไปยังบ้านสลักใดครับ หรือไปสถานีรถไฟกุดจิกนั่นเอง ตรงนี้ยังเป็นจุด ทางขึ้น ที่จะข้ามสะพาน อำเภอขามทะเลสอไปอำเภอขามทะเลสออยู่นะครับหรือสะพานโคกกรวดนั่นเอง ตรงนี้มีการขุดนะฮะ ขุด footing หมดเรียบร้อยแล้วนะขุดหลุมหรือเจาะเสาเข็มหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับวางเสาเข็มหมดแล้วเหลืออย่างเดียวคือวางตอม่อครับตรงจุดนี้ รอทีมงานของบริษัทที่เล่นไทยเข้ามาวางตอม่อครับ จากตรงจุดนี้ตรงไป เราจะมุ่งสู่ ที่ถนนบายพาสวงแหวนรอบนอกนครราชสีมา ครับต้องกราบขอบพระคุณมากที่รับชมรายการของเราโอกาสหน้าพบกันใหม่เราจะพาท่านสู่ บายพาสถนนวงแหวนรอบนอกนครราชสีมาครับ